คำว่านิโรธานิปานา ทุกๆพุทธันดรผ่านไปแล้วก็ใช้คำนั้นใช่ไหมคะ นิโรธานิปานา
เพราะจริงๆพอต่างยุคมันเนื้อหาเดียวกันแต่เวลาต่างยุคต่างสมัยก็ใช้บัญญัติต่างกัน
ใช่
เวลาต่างยุคต่างสมัยก็ใช้ภาษาต่างกัน
อืม
เท่านั้นเองแต่เนื้อหาเดียวกัน เห็น พอต่างยุคต่างสมัยบัญญัติภาษาก็ต่างไป แต่เนื้อหาเดียวกัน นิโรธนิพพาน
อืมนิโรธนิพพาน
แต่นั้นมันเป็นชื่อ มันเป็นเพียงชื่อ เราก็ต้องมาฟังบัญญัติล้างบัญญัติบัญญัติที่ไม่เอาในตัวบัญญัติเอง คำพูดที่ไม่เอาในคำพูดเองก็ต้องใช้เอง ก็ไม่เอาตัวไม่เอาเอง จากไม่เอาตัวไม่เอาเองก็มันก็ไม่เป็นสมุทัยก็นิโรธเองนิพพานเอง บัญญัติล้างบัญญัติ ได้อย่างนี้ สละตัวสละไม่เอาตัวไม่เอา ทิ้งตัวทิ้ง ก็นิโรธเองนิพพานเอง แต่ว่าเวลาใช้ภาษาใช้บัญญัติ ในการยุติเหตุยุติสมุทัย แต่ละยุคก็จะต่างไป
ยังเนื้อหาเดียวกัน
แต่เนื้อหาเดียวกัน แต่ละพื้นที่ก็จะต่างกัน
อืม อืม
แต่ละประเทศก็จะต่างภาษาต่างบัญญัติแต่เนื้อหาเดียวกัน แม้อยู่ในยุคเดียวกันแต่มันต่างภาษา
อืม
ต่างประเทศต่างภาษา บัญญัติก็ ต่างกัน แต่เนื้อหาเดียวกัน แต่นี่เวลาเขาสะท้อนแต่ละพุทธันดรก็เพียงแค่สะท้อนยุติสมุทัย ยุติตัวค่อยเริ่มค่อยจบ ยุติตัวคอยเกิดค่อยดับ ยุติตัวคอยยุติซะเองยุติ ตัวคอยยุติเอง ตัวคอยยุติเนี่ยก็ยุติตัวยุติเอง สะท้อนล้างสมุทัย คุณก็นิโรธนิพพานเอง ไม่ใช่ไปฝึกนิโรธฝึกนิพพาน นิโรธนิพพานไม่อยู่ในฐานะ ของการจะฝึกเอา ดังนั้นคุณแค่ฟังแล้วมันยุติตัวค่อยเริ่มค่อยจบ ฟังแล้วมันยุติตัวค่อยเริ่มค่อยจบมันก็นิโรธนิพพานเอง ฟังแล้วมันก็ยุติตัวคอยเกิดคอยดับ ก็คือนิโรธนิพพานเองอยู่ที่ฟัง เวลาผู้พูดได้ฟังก็เป็นการสะท้อน สมุทัยยุติสมุทัย แค่สะท้อนยุติสมุทัยให้เอง เป็นคำพูดที่ยุติสมุทัยให้เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรเยอะ ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองอย่างนี้ มันก็หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอา ก็นิโรธเองนิพพานเอง ไหม้มันทั้งไหม้ก็ไม่ไหม้อย่างนี้ มันก็กลายเป็นทั้งดับล้างว่างล้างไป แล้วมันไม่ใช่แค่นิโรธนิพพานไงมันคือมหากรุณาด้วย เพราะทุกอย่าง ต้องคำว่าทุกอย่าง และทุกอย่าง เพราะทุกอย่างละตัวละเองทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเองไอ้อย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยทุกอย่างก็ตามนั้นไปด้วย มันกลายเป็นมหากรุณาในการจบช่วง ทุกอย่าง
เหมือนว่าทุกอย่างคือตัวมันเองตัวมันเองคือทุกอย่าง
ถูกแล้วทุกอย่างต้องพร้อมกันไป ก็เป็นเนื้อหามหากรุณาไปด้วย มันไม่ใช่แค่ แต่มันคือทุกอย่าง มันไม่ใช่แค่ แต่มันคือ ทุกอย่าง มหากรุณา ก็เลยกลายเป็นมหากรุณา
ทำให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิมหากรุณาด้วยกันเลย
ก็ตามนั้นเลย
ช่วยกันแบบเน
เป็นเนื้อดึงเนื้อเดียวกันื้ตามนั้นเลย
อเดียวกันตามกัน
เนื้อเดียวกันตามนั้นนิโรธนิพพานตามนั้นเอง
การช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆเขาก็ตามเนื้อหาแบบนั้นด้วย ถ้าสิ่งเหล่านั้น เกิดขึ้นในสังสารวัฏนี้อ่ะไม่มีใครอยาก เป็นอยากมีอยากได้อะไรแล้วอ่ะ เหมือนว่าเสมอ ไม่มีความ แตกต่างแล้วจิตใจเขา ก็ไม่อยากมีอยากได้อยากเป็นแบบใครเนี่ย
มันยุติตัวคอยเกิดคอยดับให้ยุติตัวคอยเริ่มคอยจบให้ เรียกว่ายุติสมุทัย หรือเรียกว่ายุติตัวยุติเอง
สิ่งที่ทำสังสารวัฏอยากมีอยากได้อยากเป็นคือเหตุของสิ่งเหล่านั้นคือความแตกต่างและความไม่เสมอใช่ไหมเราก็เลยทำให้
ตัวคอยเริ่มไม่ล้างตัวคอยเริ่มเอง นั่นแหละสังสารวัฏโตค่อยเริ่มไม่ล้างโตค่อยเริ่มเองมันก็เลยกลายเป็นสังสารวัฏในโตค่อยเริ่ม
ต้องมีสิ่งไหนต้องทำเกิดความกอยเริ่มไหม เหตุมาต้องมีเหตุ
มันไม่เกี่ยวที่อื่น แต่โตค่อยเริ่มเองนั่นแหละ คือตัวเหตุ ไม่ต้องไปอ้างนั่นอ้างนี่อ้างนั่นอ้างนี่มันก็คือเป็นองค์ประกอบภาพรวมไม่เฉย แต่ตัวมันเอง ตัวมันเองขึ้นคือก็ตัวเริ่มแหละ แล้วตัวมันเองคือตัวเหตุก็ คือตัวเริ่ม จากนั้นก็เลยต้อง มาใช้บัญญัติเพื่อยุติ ตัวยุติเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง ทิ้งตัวทิ้งเองถ้าไม่ก็ไม่ตัวไม่เอง ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง มันก็เป็นการยุติตัวยุติเอง มันก็จะหมดตัวไปเริ่มหมดตัวไปจบ ดังนั้นสังสารวัฏมันก็มีแต่ตัวใครเริ่มตัวใครเริ่มที่มันไม่ล้างตัวใครเริ่มเอง มันก็เริ่มไปเรื่อยๆพอไปเรื่อยๆมันก็เป็นสังสารวัฏ ตัวใครเริ่ม แล้วมันก็ไป ใช่ไหม มันก็ไป ถ้าตัวใครเริ่มไม่ยุติตัวใครเริ่มเอง แล้วมันจะยุติยังไงคุณก็ต้องฟังในสิ่งที่ไม่เอาในสิ่งที่ฟัง ฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอาในสิ่งที่ฟังก็ต้องได้ฟัง ฟังแล้วทีนี้มันก็จะมีผลในการยุติตัวยุติเอง หมดตัวค่อยเริ่มมันจบเอง ทุกอย่างก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ แล้วมันจะไปเริ่มอะไรใช่ไหม ฟังแล้วมันก็ยุติตัวค่อยเริ่มค่อยจบให้ก็นั่น เรียบร้อยเราจะไปโทษรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่นั่นโน่นเอ้ยไอ้นั่นมันเป็นปลายเหตุ แล้วตัวไหนเป็นตัวต้นเหตุก็ตัวเริ่มแหละ เริ่มอะไรก็ต้องเริ่มซ้อนดูเริ่มซ้อนรู้อ่ะเริ่มซ้อนรู้เริ่มซ้อนดูเริ่มซ้อนเห็นตัวใครเริ่ม แล้วก็ต้องมาฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตัวใครเริ่ม ก็ไม่ใช่ไหม ไม่ทั้งไม่ไม่ไม่ฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตัวใครเริ่ม ก็ไม่ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ แล้วก็ทุกอย่าง ไปด้วยกัน ไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน ส่วนอรหันต์น่ะไม่อยู่แล้ว ก็แค่ไปด้วยกัน ทุกอย่าง สิ่งนั้นมันก็เลยกลายเป็นนิโรธกลายเป็นนิพพาน ช่วยสังสารวัฏ นิโรธนิพพานช่วยสังสารวัฏนิโรธนิพพานล้างสังสารวัฏ ก็ไปด้วยกันทุกอย่าง อรหันต์นี่เหรอ ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีอยู่แล้วก็ไปด้วยกันทุกอย่าง ใช่ไหม ก็ว่างล้างสังสารวัฏ นิพพานล้างสังสารวัฏ ส่วนนอกนั้นน่ะที่ไม่ใช่อรหันต์ก็ ดำริมหากรุณาไป ก็เนื้อหาเดียวกัน ถึงไม่ใช่อรหันต์ก็ต้องใช้เนื้อหาเดียวกันสรุปสังสารวัฏ ก็มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันใช่ไหม
สิ่งที่ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีนะเผื่อแผ่ในสังสารวัฏในดวงจิตวิญญาณของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเขามีเนื้อหา
ถูกแล้ว ก็เป็นเนื้อหาไปด้วยกัน
เดียวกันเลยใช่ไหม อืม
ไม่เป็นไร ไปด้วยกัน แต่มันก็ไม่ใช่เงื่อนไขนะไม่ใช่ข้อผูกมัด ว่าต้องนั้นต้องนี้
อืม
การโปรดสัตว์นี่มันไม่ใช่เป็นขี้ข้าสรรพสัตว์
อืมใช่
การโปรดสัตว์มันไม่ใช่เป็นทาสสรรพสัตว์
อืม
มันอยู่ที่เขาจะมาหากรุณาหรือไม่มาหากรุณา
อืม
มหากรุณาไม่มีข้อผูกมัด ไม่ใช่ขี้ข้าสรรพสัตว์ เข้าใจกันดีๆ
อืม ใช่
เขาจะโปรดหรือไม่โปรดเขาจะมาหากรุณาหรือไม่มาหากรุณามันเรื่องของเขา เขาไม่มีข้อผูกมัด
อืม
เข้าใจกันดีๆ
อืม
แต่นั่นอย่าเสือก
อืม
เสือกน้อยๆแต่เสือกก็ได้เสือกน้อยๆหน่อยเสือกพอดีพอดี
อืม ใช่ แล้วแต่เขา แล้วแต่มหากรุณา
แล้วแต่มหากรุณา ไม่ได้เป็นขี้ข้าสรรพสัตว์ ก็ไม่ได้เป็นทาสสรรพสัตว์ แล้วแต่จะมหากรุณา
อุปโลกไหม
ไม่มีเงื่อนไข
อุปโลกหรือไม่อุปโลก สิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้น
ฉะนั้นก็อย่าเสือกเยอะ
สิ่งเหล่านั้นสรรพสัตว์ยาก
เสือกได้เสือกพอดีพอดี
ยากเกาใจนะเกาใจยากนะ สิ่งเหล่านั้น สรรพสัตว์เกาใจยากนะ
หรือว่าสรรพสัตว์เข้าใจยากอาหารนี่เข้าใจยากบางที
ทำไมยากล่ะ
ก็มันเกี่ยวกับเรื่องกรรมนุสัยมั้ง มันก็เข้าใจไม่ยากแล้วถ้าฟัง พอฟังปั๊บก็เข้าใจได้ แต่บางทีไม่ได้ฟังก็เอาละ
องค์มหาบารมีโปรดสรรพสัตว์เนื่องด้วยกรรมอนุสัยไหม
คือการโปรดสรรพสัตว์เนี่ยก็คือกรรมอนุสัยของสรรพสัตว์เนาะ กรรมอนุสัยของสรรพสัตว์
เนื่องด้วยไหมถามว่าเนื่องด้วยไหม
ใช้คำว่าล้างดีกว่า ใช้คำว่าล้างกรรมอนุสัยดีกว่า ถ้าไม่มีกรรมอนุสัยของสรรพสัตว์มันก็ไม่มีการโปรดอย่างนี้ดีกว่า จริงไหม
จริง
ดังนั้นท่านก็สรรพสัตว์สรรพสัตว์ก็ท่านก็ไปด้วยกัน
ท่าน ท่านคือ
ทุกอย่าง
ท่านคือทุกอย่าง
แต่ทุกอย่างแบบล้าง
ก็ใช่ใช่คำนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
คำนี้ดีกว่า
ท่านก็คือทุกอย่างแต่ทุกอย่างแบบล้าง
อืม อืม
สลายไป
อืม อืม
ใช้ถ้อยคำให้มันเหมาะ
อืม อืม ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ต้องอุปโลกไม่ต้องอุปโลกมหากรุณาอืม
นี่ต้องมีมหากรุณา ไม่ต้องประโลกมหากรุณา ไม่ต้องประโลกการมีไม่มี
อืมอืม แสดงว่ามีอยู่ ก็เลยต้องมีอยู่เหมือนกัน มีแบบไม่ใช่อะไรในมีไม่มี
ต้องมีแบบล้าง มีแบบล้างไปด้วยกัน
เหมือนว่าหลวงพ่อบอกในผักเดียวขมเป็ดแน่ หวานแน่ เปรี้ยว
<laughs>
เออ อืม
เพราะว่าโลกขึ้นมาแล้วมันก็มี แต่มันมีแบบล้าง มีแบบสลายมีแบบล้างมี อุปโลกกับล้างอุปโลก ส่วนคุณจะล้างกันแบบไหนล้างกันสลายกันอย่างไรจะมากจะน้อยจะช้าจะเร็วมันไม่มีเงื่อนไขหรอก มหากรุณาไม่มีเงื่อนไข นะ ต้องล้างได้แค่นั้นแค่นี้โปรดสัตว์ได้แค่นี้แค่นั้นมันไม่มีเงื่อนไข จะโปรดหรือไม่โปรดก็ไม่ได้มีเงื่อนไข ประมาณนั้น ก็ต้องสอนแบบนี้แหละ ต้องพูดให้ฟัง
แต่ว่าถามว่าคือ คำว่าแบบอย่างอะ ที่หลวงพ่อเอาแบบอย่างคือพื้นฐานของ ความล้างตัวล้างเอง และสิ่ง ความหนักอะสิ่งที่หนัก ของคำว่าแบบอย่างของหลวงพ่อคือ
คำว่าหนักอะไร
ก็คือ เนื้อหาของความหมายแบบอย่างอะ
ก็แบบล้างแบบ
แบบล้างแบบ ไม่ใช่
อย่างก็ล้างอย่าง แบบล้างแบบแบบไม่เอาแบบอย่างไม่เอาอย่าง แบบอย่างที่ไม่เอาในแบบอย่าง แบบอย่างที่มันไม่ใช่การเอากันในแบบอย่าง ก็เหมือนเวลาเราทำให้เราก็ไม่ได้ทำเอาใช่ไหม เวลาเราสงเคราะห์เราสงเคราะห์ให้เราทำให้เราก็ไม่ได้ทำเอา ใช่ไหม เวลาเราสงเคราะห์เราก็ไม่ได้เพื่อเอาใช่ไหม ก็ แบบอย่างที่ล้างตัวแบบอย่างเองแบบอย่างที่มันไม่ใช่การเอากันในแบบอย่าง
ไร้ร่องรอยจากความแบบอย่างนั้น ไม่ให้สังสารวัฏเอาสิ่งที่แบบอย่างเป็นแบบอย่างใช่ไหม
ดังนั้นมันก็ต้องมีสัจธรรมรองรับให้ มีสัจธรรมกำกับ
นี่ก็เห็นว่าสังสารวัฏเขาทำแบบอย่างตามๆกันไปอยู่แล้วอ่ะสิ่งไหนก็แบบ
เราก็ต้องฟัง ถึงเวลาก็ฟัง
ปกติเห็นคือคำว่าแบบอย่างคือเกี่ยวเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมใช่ไหม
มันเอาไงมันเอาซ้อน แต่ของท่านมันแบบอย่างที่มันไม่ใช่การเอาซ้อนในแบบอย่างก็ต้องฟัง ทุกอย่างมันก็เป็นแบบอยู่แล้ว
อืมใช่
มันก็เป็นอย่างอยู่แล้ว
ใช่
มีรูปขึ้นมาก็เป็นแบบอยู่แล้ว
ใช่ แบบอยู่แล้ว
มีท่ายืนมันก็เป็นแบบไปแล้วมีท่าเดินมันก็เป็นแบบอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่
มีตัวตาดูหูฟังมันก็เป็นแบบอยู่แล้ว
อืม
ถ้าฟัง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา มันจะไม่ใช่การเอาซ้อนในแบบหรือในอย่าง อะไรมันก็เป็นแบบอย่างอยู่แล้วในตัวมันเองเมื่อโปรโลกขึ้นมา
อืม
ถ้าเนื้อหาตรัสรู้ก็สรุปล้างไปเลย ใช่ไหม
ใช่
แค่นี้เอง
ถ้าแค่นี้เองคือแบบอย่างของรูปธรรมนามธรรมไม่จำเป็นต้องแบบไหนอย่างไรใช่ไหมต้อง
คือเมื่อมันอุปโลกรูปธรรมนามธรรมขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบอย่างเรียบร้อยไปแล้ว
แล้วแต่ อืม
แต่มันอยู่ที่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา เนื้อหามันตรงที่ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเนื้อหามันอยู่ตรงนี้ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ก็สรุปล้างไป ไม่มีรูปไม่มีนาม ไม่มีตัวไม่มีเองนี่เสร็จ ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี